นะ แล้วสอที่ ห้าก็คือพ่อแม่เป็นผู้เสีย เสียอะไรยอมเสียสละยอมทุกข์เพื่อให้ลูกได้สุขยอมลำบากเพื่อลูกได้สบายยอมอดเพื่อให้ลูกได้อิ่มยอมหนาวเพื่อให้ลูกได้อุ่น นะ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านพ่อแม่เป็นผู้ที่รักเรา รักเราเท่าชีวิต นะโดยเฉพาะแม่เนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิด
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ
แม่ให้น้ำนมแม่ให้การอบรมแม่ให้บรมธรรม โดยเฉพาะวันเกิดเราคือคล้ายวันตายแม่เป็นวันที่แม่เจ็บแม่ปวดแม่ทรมาน
บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ
ดังนั้นคำว่าแม่เนี่ยเป็นผู้ที่เสียสละ
คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทัน สายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พ่อขาดแม่ มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม ลูกอยากให้แม่ซื่นสม
เชิญเจ้าภาพพักผ่อน
คิดฮอดเด้แม่อยู่หมองใดลูกอยากตอบแทนพระคุณ
กราบนมัสการพระอธิการวิสุทธิปัญโยเปรียญธรรม
ที่แม่ หายังเทียมทอบ่ได้
5ตำบลเมืองยาง
ดอกเด้ อ
เจ้าอาวาสวัดเมืองยางประธานฝ่ายสงฆ์
ยกมือใส่หัว
ได้พิจารณาตั้งใจบรรจุศพ
ขอโทษสุอย่างที่ลูกเค
ใส่หีบแล้วก็
ยเฮ็ด
ทำการบรรจุเลย
ให้แม่เสียใจ
ขอกราบนิมนต์วางพร้อมครับ
เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ยนซื้อให้ แม่ใส่แนวอยู่แนวอยากที่เจ้าจมหา
นายหลั่นโสนาคา
มื้อนี้ได้ปาคู่เพิ่นใส่
เสียชีวิตแล้ว
แม่เอ๋ย
คนที่สอง
มาเด้
นางลอยแก้วประสงค์
อกิน
เสียชีวิตแล้ว
ข้าว
คนที่สามนายพรหมโสนาคา เสียชีวิตแล้ว คนที่สี่ นายเพชรโสนาคาเสียชีวิตแล้ว คนที่ห้าคุณยายมาแก้วประสงค์ผู้วายชน
อย่าปล่อยจนเห็นโลงศพจังลังเด้อน้ำตา
กำลังจะทำการฌาปนกิจศพในวันนี้
ข้าแต่ก่อนแต่กี้ตอนแม่อยู่นำบ่เคยเป่าเคยป้อนดูแลตอนเพิ่นป่วยขาดแม่มื้อนี้ลูกผัดอยากเฮ็ดน
คนที่หกนายสุข โสนาคาเสียชีวิตแล้ว ประวัติด้านการศึกษา คุณยายมาแก้วประสงค์
ำ อีแม่ลูกอยากเฮ็ดนำคิดฮอดเด้แม่อยู่หม่องใดลูกอยากตอบแท
จบการศึกษาภาคบังคับ ชั้นประถมปีที่ 4ในสมัยนั้น ที่โรงเรียนวัดเมืองยาง
นพระคุณอีแม่
ชีวิตการครองเรือน
หายังเทียม ท้อบ่ได้
คุณใจมาแก้วคำสง
ดอกเด้อ
เมื่ออายุประมาณ
ยกมือใส่หัว
45 ปี
ขอโทษสุอย่างที่ลูกเคยเฮ็ด ให้แม่เสียใจ เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ยนซื้อให้ แม่ใส่แนวอยู่แนวอยากที่เจ้าจมหา มื้อนี้ได้ปากผู้เพิ่นใส่ แม่เอ๋ยมาเด้อกินข้าว
โสนาคา ขอเรียนเชิญครับ
แม่อยู่มองใดลูกอยากตอบแทนพระคุณอีแม่ หายังเทียมทอบ่ได้ดอกเด้อ ยกมือใส่หัว
นส.พันธิพาโสนาคาครับ
ขอโทษสุอย่างที่ลูกเคยเฮ็ด ให้แม่เสียใจ เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ยนซื้อให้
จำชื่อตัวเองไม่ได้แล้วมั้ง
แม่ใส่แนวอยู่แนวอยากที่เจ้าจมหา
บอกแล้วอย่าเปลี่ยนชื่อหลาย
มื้อนี้ได้ปากผู้เพิ่นใส่ แม่เอ๋ยมาเด้อกินข้าว
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ